สวัสดีครับพี่โจครับ
สวัสดีครับ
พูดถึงความพร้อมครับพี่สองสัปดาห์แล้วครับจะถึงศึกใหญ่วันหนึ่งหกเจ็ดสภาพร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่โจ
หมอพร้อมเต็มร้อยแล้วครับเต็มที่แล้วอาทิตย์สุดท้าย
เห็นบอกว่าเพิ่งจะลงเครื่องมาจากอเมริกาเลยเดินทางมากี่วันแล้วพี่พี่โจถึงถึงไทย
อ๋อเพิ่งถึงเมื่อวานเองครับถึงเมื่อวาน
อ๋อแล้วก็ดิ่งตรงมาที่ เก็บตัวฟิตซ้อมตรงนี้เลย
ใช่ครับ
การที่ซ้อมครั้งนี้พี่โจเตรียมตัวมากี่เดือนครับพี่
เริ่มออกกำลังกายจริงๆหลังจากชกเสร็จครั้งที่แล้วนะครับตั้งแต่เดือนธันวาก็ออกกำลังกายมาตลอดเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วเริ่มเร่งซ้อมก็ประมาณสองเดือน
โอ้เรียกว่าเต็มที่เลยสำหรับไฟต์นี้สองเดือน
เต็มที่ครับผม ครับ
คราวนี้พี่โจครับพูดถึงกติกาในการต่อยไฟต์นี้ครับครั้งแรกที่เราต่อยเนี่ยค่อนข้างสูสีในกติกาคิกบ็อกซิ่งแฟนๆก็เชื่อว่าน่าจะแบบแหมคาใจในกติกาคิกบ็อกซิ่งเพราะคราวนี้พอมาต่อยเป็นกติกามวยไทย โดยส่วนตัวพี่โจเองเองเนี่ยมองว่าพอมาต่อยต่อยในส่วนกติกามวยไทยเนี่ยเราจะเสียเปรียบในส่วนความคล่องตัวของตะวันฉายไหมครับกติกานี้
ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเราความถนัดก็ มวยไทยอยู่แล้วผมก็โตมาจากมวยไทยเนาะ กติกาคิกบ็อกซิ่งเมื่อก่อนผมชกคิกบ็อกซิ่งเยอะก็จริงอยู่แต่ว่าความถนัดจริงๆของผมก็ยังเป็นมวยไทยอยู่ ครับผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อย่างในไฟท์ล่าสุดที่ทางตะวันฉายชกในแบบมวยไทยเนาะผมว่าโจก็คงจะได้ดู โจประเมินอะไรจากไฟท์นั้นได้ครับ
ครับ ประเมินโอ้เก่งสมคำล่ำลือจริงๆครับสมกับเป็นแชมป์
อืมอืม
ไม่ประเมินเยอะเขาเก่งมากๆครับผมน้องเก่งมากๆ
ถามแบบเจาะลึกเลยถ้าเกิดในไฟท์นั้นมองเห็น ทีเด็ดหรืออาวุธอะไรที่ น่าน่าจับตาครับ
ตะวันฉายโอ๊ตหมัดศอกคมเร็วครับหมัดพัฒนาหมัดดีมากแล้วก็ลูกเตะแน่นอนอยู่แล้วเขาเป็นอาวุธเด็ดของเขาอยู่แล้ว จุดแข็งนะเห็นทั่วตัวนะแต่จุดอ่อนนะมองเห็นยากมากๆเลยต้องรอดูบนเวทีว่ามันจะมีช่องมีอะไรหรือเปล่า
อืมก็คือต้องอาจจะต้องดูหน้างาน
ต้องดูผมว่ามันแล้วแต่ แล้วแต่เกมการชกด้วยครับว่าน้องจะมาแบบไหนผมจะไปแบบไหน
แต่ถึงณเวลานี้นะตอนนี้นะครับตัวของโจคิดว่ามีอะไรไป ไปเป็นไม้เด็ดหรือไปเป็นลูกแก้กับเขาอะครับ
เราชอบต่อยหมัดชอบเตะอยู่แล้วหมัดกับเตะเราเตรียมไปเยอะอยู่แล้วครับ ก็เหมือนซ้อมมวยไทยปกติครับมีศอกมีอะไรไปด้วยปั้มด้วยครับ
ถึงตอนนี้แล้วเรามาเรามาพักหรือว่ามาทำร่างกายนะ
ครับ
อยู่ที่ค่ายลูกทัพฟ้า เอ่อตอนนี้น้ำหนักเป็นไงครับ
น้ำหนักผมดีครับผมน้ำหนักไม่เยอะครับผมน้ำหนักเกินแค่นิดเดียวตลอดอยู่แล้ว
เกินนี่เยอะไหมเกินพอบอกเป็นตัวเลขได้ไหมครับ
โอ้สี่ห้าปอนด์หกปอนด์เองครับผมน้ำหนักน้อยน้ำหนักไม่เยอะ
อืมก็ตรงนี้น่าจะ
ทุกครั้งครับผมสิบปีสุดท้ายน้ำหนักผมเท่าเดิมทุกวันครับไม่เปลี่ยน
โอ้นี่มันเท่ากับว่าน้ำหนักเราอยู่นิ่ง
น้ำหนักของเราเองครับสิบปีแล้วน้ำหนักนี้
พี่โจพูดถึงสภาพอากาศพี่อเมริกากับไทยตอนนี้มันมันต่างกันไหมครับพี่
โอ้ต่างเยอะครับบ้านเราร้อนตับแตกเลยครับผม
งั้นก็การทำน้ำหนักก็จะง่ายขึ้นถูกไหมครับพี่ในในตรงนี้
ง่ายขึ้นครับแต่การซ้อมก็จะเหนื่อยเหนื่อยกว่าเดิมเยอะหน่อย มันร้อนร้อนเอามากๆ
อืม
เอ๊ะอย่างไฟต์หลังๆนี่ของของพูดถึงตะวันฉายนะรู้สึกว่ามันจะมีการปล้ำด้วยเพราะว่าเป็นมวยไทย
ครับ
เอออย่างโจได้เตรียมเรื่องลูกประมาณนี้มาป่ะครับ
โอ้มาครับเราซ้อมมวยไทยซ้อมทุกรูปอยู่แล้วครับ ปล้ำทั้งวงในวงนอกทั้งการลุกการรับอาวุธทุกอย่างครับผม
เขาจะให้โจทำนายผลการแข่งขันในไฟต์นี้ พอจะ บอกเราได้ไหมครับ
โอ้เราก็เชียร์ตัวเองเชียร์น้องมันด้วยเหรอนะผมก็เชียร์น้องมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าถ้าทำนายนะทำนายไม่ได้หรอกมันต้องไปรอดูบนเวทีที่หนึ่งว่าจะไปแบบไหน
พูดถึงถ้าสมมติเกมไฟนี้ผ่านไปพี่โจ สมมตินะครับว่าถ้าสมมติว่าพี่โจเนี่ยประสบเขาเรียกว่าความสำเร็จในการต่อยก็คือได้เป็นแชมป์ในส่วนกติกามวยไทยนะครับอนาคตวางเป้าที่จะไปล่ากติกาคิกบ็อกซิ่งด้วยไหมกับการแชมป์เป็นแชมป์โลก
ถ้าถ้าความคิดผมตอนนี้นะผมอยู่กับมวยเพราะว่ามันเราใกล้ช่วงเวลาสุดท้ายแล้วคงจะล่ามวยไทย แล้วก็คงจะจะทำกับมวยไทยเต็มที่ไปก่อนคงจะ อยู่กับมวยไทยแล้วครับตอนนี้
อืม และอีกประเด็นหนึ่งครับพี่โจเพราะว่าเร็วๆนี้ก็เชื่อว่าทางรายการวันเนี่ยจะมีเป็นรายการเขาเรียกว่า World Grand Prix เป็นรายการทัวร์นาเมนต์
ครับ
ส่วนตัวพี่โจเองมองในส่วนทัวร์นาเมนต์นี้หรือว่าตั้งเป้ากับทัวร์นาเมนต์นี้ไว้บ้างไหมครับ
โอ้ไม่ได้คิดกันเลยครับ ตอนนี้เราเรามองแค่ไฟต์นี้กันอย่างเดียวเลยครับครั้งหน้าเราเรายังไม่ได้คิดอะไร
อืม แล้วพูดถึงตัวโจเองก็คงจะได้ดูเกมการชกของตะวันฉายในไฟต์ที่แล้วแล้วเนาะ
ครับ
เอ่อโจมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
น้องตะวันฉายน้องเก่งมากๆครับเป็นเป็นราชาของรุ่นนี้โดยแท้เลย
อือฮึอือฮึก็คือเก่งมากๆเลยจุดเด่นหรือว่าจุดแข็งเขาอยู่ที่ตรงไหนครับที่โจอาจจะต้อง
เก่งมากๆครับ
ตระหนักมาก
จุดเด่นทุกคนเห็นอยู่แล้วเนาะเขาเตะซ้ายแล้วก็ถีบหนักรุนแรงรวดเร็วแล้วก็เขามีหมัดมีศอกเสริมด้วยคือ
ๆอือฮึ
อันตรายรอบด้านเหมือนกัน
อือฮึก็คือหมัดศอกวงในเป็นไงวงในเป็นไง
ใช่ วงในแข็งแรงครับผม
วงในแข็งแรง
วงในแข็งแรง
ในส่วนนี้โจคิดว่าโจน่าจะเอา เอาอาวุธไหนไปสู้เขา
อาวุธเราเตรียมมาทุกอย่างครับผมซ้อมหมัดเท้าเข่าศอกทั้งวงในวงนอกปั้มอะไรซ้อมมาหมดทุกอย่าง
อือฮึ
เรื่องการไปสู้เกมบนเวทีนะมันต้อง ต้องดูนะจุดนั้นอีกทีหนึ่งว่าน้องเขาจะมาแบบไหนแล้วเราก็ตอบสนองกลับไปแบบไหน
ก็คือโจอาจจะมองว่าการเตรียมตัวในร่างกายเราอ่ะ มันก็ดีแล้ว
ใช่ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวแปรอย่างนึงคือเกมการแข่งขันบนเวที
ใช่ครับ
ถ้าถ้าพูดถึงเกมการแข่งขันบนเวทีหรือที่เราเรียกว่าเหตุการณ์เฉพาะหน้าคิดว่ามันสำคัญต่อเกมการชกในไฟนี้สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้สำคัญมากครับระดับเรื่องการแก้เกมบนเวทีเรื่องสายตาสำคัญสุดๆแล้วครับ
น่าแสดงว่าโจน่าจะมั่นใจนอกจากมั่นใจในตัวเราแล้วในตัวทีมทีมงานของโจโจก็มั่นใจด้วย
ใช่ครับพวกเราทำงานกันอย่างหนักมากๆครับไฟนี้
อื โจมีทีมงานมาจากสหรัฐอเมริกา กี่คนครับ
เป็นเพื่อนกันสองคนครับเป็นเพื่อนอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันมาตั้งนานแล้วครับ
เป็นเพื่อนนักมวยไหมครับ
เป็นเพื่อนครับรุ่นรุ่นเดียวกันเป็นนักมวยทั้งซ้อมมวยด้วยกันแล้วก็กินเที่ยวเข้าผับเข้าอะไรด้วยกันด้วย
อ๋อ ครับครับอ๋อ
ทุกอย่างเลยครับ
แล้วพอมาอยู่ที่นี่มีทีมงานจากฝั่งเมืองไทยไหมครับ
ใช่ครับผมไปซ้อมที่แฟร์แท็กครับก็ เสี่ยที่แฟร์แท็กก็เอ็นดูครับช่วยเหลือเรื่องการซ้อมแล้วก็ผมมีเพื่อน
อือฮึ
ที่อยู่ที่นี่ครับอยู่ด้วยกันก็ไปซ้อมด้วยกัน
แล้วว่าทีมแบ็คแบ็คของเราเนี่ยมันมันแน่นพอสมควรเลย
ใช่ครับการซ้อมดีครับ
แน่นพอได้เลย เออถ้าจะพูดถึงเกมการชกในในวันนั้นนะครับถ้าเกิดเราเจอเนี่ยเราเจอตะวันฉายเรามีความมั่นใจว่าตัวเราเองเนี่ยจะชนะสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ผมชกทุกครั้งมั่นใจในตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับเต็มที่ทำกันเต็มที่อยู่แล้วแล้ว เรื่องผลการชกเรื่องบนเวทีเกมบนเวทีต้องว่ากันอีกทีนึงแต่ความมั่นใจเราให้ตัวเองเต็มร้อยเสมอ
มีความมั่นใจ
ทุกไฟครับทุกไฟ
เต็มร้อยเลยนะครับ
ครับทุกไฟ
คิดว่าเกมเนี่ยการชกเนี่ยครับมันจะจบแบบไหนครับ
โอ้บอกเลยยากมากเลยนะความหนักผมว่าหนักกันทั้งคู่นะครับใครโดนก่อนก็มีโอกาสไปกันทั้งคู่ แล้วก็มีโอกาสจบห้ายกก็มีเยอะเหมือนกัน
อันไหนเยอะกว่าระหว่างไม่ครบยกกับครบยก
ความหนักหน่วงผมว่าด้วยความที่เรา เราเป็นมวยแรกเหมือนกันเนาะเรากล้าได้กล้าเสียกล้าเปิดกล้าต่อย อาจจะไม่ครบยกก็มีจริงๆก็ไม่อยากให้ครบยกนะไม่ว่าใครจะโดนก็มีโอกาสลงเหมือนกัน ถ้าไม่ครบก็โอเคเลย
แสดงว่าโอกาสที่มันจะจบแบบไม่ครบยกนี่มีสูงเลย
มีผมว่ามีแน่นอนครับผม
ได้ถ้าแฟนๆมวยจะรอดู เค โอ ดูน็อกดาวน์นี่คุณได้ดูแน่
ผมว่ามีโอกาสเยอะครับได้ดูแน่ๆครับจะเป็นใครนั้นก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
ถ้าถ้าหลังจากไฟนี้สมมุตินะครับจบลงแบบที่โอเค แชมป์มันเปลี่ยนมือ โจเป็นแชมป์สิ่งแรกที่โจจะทำ หลังจากที่ได้แชมป์แล้วโจจะทำอะไรครับ
พาเพื่อนๆไปฉลองไปท่องเที่ยวกันก่อนหลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีครับคงจะพักผ่อนก่อนครั้งนี้ทำงานหนักมากครับ ก็ต้องพักผ่อนกันก่อน
ฉลองนี่ก็คงจะเป็นในเมืองไทยก่อนเนาะ
ใช่ครับ ถ้าเที่ยวยังไงก็เลือกบ้านเราอยู่แล้ว
โอเคครับแม้ว่าไฟนี้มันจะจบยังไงก็ตามแต่นะพูดถึงนะเอ่อโจมี
ครับ
อันนี้เราผมถามความรู้สึกของโจครับระหว่างมวยไทยคิกบ็อกซิ่งเนี่ยในความรู้สึกของโจอะโจคิดว่ามันแตกต่างกันมากไหมครับสำหรับตัวโจเอง
ผมคิดว่าแตกต่างเยอะพอสมควรครับเรื่องเรื่องระยะการยืนระยะความไกลความใกล้ แล้วก็เรื่องระยะห่างต่างๆการออกอาวุธมันต่างโดยสิ้นเชิงครับผม
เหมือนว่าเรื่องของระยะเรื่องของอะไรนี่คิกบ็อกซิ่งจะเหมือนกับเน้นออก
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ออกช่วง ออกมีช่วงซะมากกว่า
ใช่ครับ
เออ ถ้าพูดถึงในบรรดานักมวยไทยที่ต่อยในรายการวัน ในมุมมองของโจคิดว่าถ้าในแบบกติกามวยไทยใครน่าจะ ยืนอยู่จุดสูงสุดอะเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์คิดว่าใครน่าจะเก่งสุด
สูงสุดเลยเหรอ
ครับ
โอ้ยมันมีคนสู้รถถังได้เลยเหรอตอนนี้ใช่ไหม
โอ้โห นี่นี่เหมือนตอบเลยไหมเนี่ย
เออ
เหมือนตอบเลยมั้ย
เหมือนตอบผมมองว่ารถถังอยู่อันดับสูงๆเลยรถถังกับซูเปอร์เล็กเอา
อือ
มองยากถ้าเป็นกติกามวยไทยก็
อืม
สองคนนี้
แล้วถ้าเป็นคิกบ็อกซิ่งครับ
ผมก็ยังให้สองคนนี้อยู่เหมือนเดิม
อืมแต่ถ้าเกิดเป็นคิกบ็อกซิ่งในแบบต่างต่างประเทศอันนี้ให้ตัว
ใช่ครับ
choice ตัวเลือกประมาณสามคนนะครับอย่างเออร์เซลริเจียนเออร์เซลน่าโจน่าเคยต่อยเนาะ
ใช่ครับผมเคยชก
ชินกิราซอฟโจน่าจะเคยต่อยแล้วก็ใครสักคน
มาแล้ว
เปโตรเซียน เปโตรเซียนเปโตรเซียนมาหลัดอ่ะสี่คนคุณคิดว่าสี่คนนี้ใครน่าจะ
มาลัน
ถ้าเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์นะใครน่าจะยืนอยู่บนห่วงโซ่สูงสุดเลย
ตอนนี้ผมยังมองว่าเป็นเชียงกิจนะครับ
ชินกิตอ่ะ
ใช่ครับถ้าความคิดผมตอนนี้
อืม โอเคครับสุดท้ายนี่ครับสุดท้ายนะครับฝากบอกอะไรถึงแฟนๆมวยที่ วันนั้นก็น่าจะตามเชียร์คุณไม่น้อยเลยนะ
โอ้เตรียมตัวดีมากครับทั้งผมทั้งคู่ต่อสู้ครั้งนี้สนุกแน่นอนครับผมมามาเชียร์กัน